ผมไม่ตัดเจอ
กรีดกันไม่หยุดเลย
ผมไม่ตัดเมื่อกี้เจออันนี้ไงเจอบู
อ๋อมา คุณอยู่ไหนอะ
อยู่ชั้นสองชั้นสองใช่ไหม
อ่ะโอเครอ
ผมดูหาดูพี่เผื่อมันมีเบาะแสอีก
ทำหาอยู่ อุ้ยไอ้เหี้ยรุ่นนี้เท่ว่ะมาดูดิ
อะไร
คิด
เฮ้ยมาแล้วน่ะ
เออหมานั่งไอ้นี่วะเขาเรียกอะไรวะ
อย่างโก้
บอร์ดอะ
เอ้ยลืมอัดคลิปเมื่อกี้โอ้ อย่างฮา ขี้แตกเลยเมื่อกี้
เฮ้ยผมขึ้นมาชั้น3แล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยเต็มเลย
แต่ว่า
ยิงมาดิไอ้คิด
อะไรวะ พี่เอาเลยพี่เอาพี่
เฮ้ยมันโดดด้วยไอ้เหี้ยมันโดดกัดด้วย
เอาเลยพี่ เอาเลยพี่เอาเลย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 แทง
กูแทงอยู่กูแทงอยู่เออตายแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยพี่สวยเจ็บ เลยเจ็บเลย เรามาหนวดเทพ
นี่มีตัวหนึ่งคิด
พี่มานี่ก่อนพี่เราตรวจชั้นนี้ก่อน
หาอีกตัวหนึ่งเราเคลียร์ก่อน อีกตัวหนึงอยู่ไหนวะ
มองไม่เห็นผมมืด
ไปไหนแล้วอะ
มองไม่เห็น
ตามผมมาดิตามผมมา
เฮ้ยพี่ห้องนี้เปิดได้
ห้องไหนอะ
อ๋ออันนี้ประตูออก
เดี๋ยวเราเอา สำรวจในเรือก่อน
โนจะไปกับเขาไหมอะโน เห็นอะโนยืนเหม่ออยู่
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเอ้ยบอแสบอแสเฮ้ยพี่การ์ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังกูฆ่ามันก่อนกูจะตาย
พี่การ์ด
ตายมันตายมันตายมันตาย
ผมเจอการ์ด
ไหนเก็บยังอะ
เจอการ์ดสีฟ้าเมื่อกี้เห็นไหมเก็บแล้ว
เก็บไปแล้ว
เก็บยังอะ อ้าวดีเจเปิดเพลงดิครับรออะไรอะ
อะเจาะเจาะ
เออ
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเยอะจังวะตายตายมันตายเก็บเนื้อมันเก็บเนื้อมัน
แตก อ๋อได้เนื้อเหรอ
ใช่ใช่ใช่ อะไรอะวันคาแจ็ค
มันคาแจ็ค
คาแจ็คคือ
พี่ คุณอโนฝากเอาอันนี้ผมด้วยนะ
นะโนจะไปหาเขาไหม
ไฟฝากไฟมาด้วย
ฮะ
พี่ปะ
ไอ้เราต้องหาคาแจ็คด้วยไอ้คิด
อาโนต้องขึ้นไปช่วยพวกนั้นอะ
พี่ เราต้องดูชั้นสองก่อนพี่เพราะว่า
ได้เลยครับ
มันจะมีพวกห้องที่ยังเปิด
อ่ะอาโนเอานี่ไปอันนี้ของอาโนอันนี้ของคิด
พี่ตามมา
อาโนเอาหอกไหม
พี่ตามมา พี่ลงมา
ผมมีแล้วครับ
หอกมีกี่อันจะแตกยัง
มีอันเดียวครับ
เฮ้ย
ขาบเลยครับ
โอเคงั้นอันนั้นแหละ
เกมหมดเลย เกมเลย
ทำเลย
เกมหมดเลย พี่มืดพี่
บอมอุ้ยห้องเฮียต้องใช้ระเบิดเปิดด้วย
มาหาผมหน่อยมันมืดอุ้ยพี่
อยู่ไหนอะ
สองตัวพี่ของตีผมพัง
อยู่นี่กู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 มาแล้ว
ตีมัน
หลบหน่อยพระเอกมา
ไอ้ เสื้อ
เฮ้ยแทงมันดิช่วยกูแทงมันดิกูจะตาย
โวยวายใช่ไหม
อึ๊บยิงไม่โดนนะยิงไม่โดน อึ๊บเอาเยอะมันโดดหลบแตกเอาไม่แตกด้วยว่ะ
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายอ่ะตายสวย
แตก
คุณรู้เลยปะล่าสุดแบบพวกคุณอะเบรกโรยฉลามจัดอะ
รู้
จริง แบบเบรกโลฉลามจัด
ใช่ค่ะ ฉลามทำที่อะไรไม่ได้เลย
ฉลามบอยพวกเหี้ย
เฮ้ยเราต้องหา green key อ่ะเราต้องสำรวจทั่วเรือว่ะไอ้คิด
ไม่พี่ตามผมมาพี่ตามมาพี่ตามมา มันอยู่ชั้นสองแน่นอนพี่
ตามมาไหนอ่ะ
คือเรารีบมาชั้นบนนี้เกินพี่เมื่อกี้
ไหนอ่ะมึงอยู่ไหนอ่ะ
คือทำไมไม่ไล่ให้เป็นแบบ
อยู่หลังพี่หลังพี่
ชั้นๆไปอะ
คิดอยู่ไหนอ่ะคิด
พี่อยู่หลังพี่ นี่ไงไปลงไป
เราต้องลงไปข้างล่าง
ใช่ ลงสองชั้นเลยพี่อุ้ยไอ้เหี้ย
ตาย
ยัง
ตายตาย
สวยพี่สวยเก็บเลยลองจุ๋ย พี่ปะ ลงอีกชั้นหนึ่งพี่
สำรวจข้างนอกนะคุณดูข้างในให้หน่อยเดี๋ยวผมดูข้างนอก
ผมมืดยังไม่เห็น
ไอ้เหี้ยลืมโทษที
อยู่ที่อาโนอ่ะต้องรออาโนขึ้นไป
คุณอโนอยู่ไหนอะ
ผมไม่เห็นอะไรเลยว่ะคิดคุณอยู่ไหนวะ
ผมอยู่ตรงกลางๆพี่
ผมเปิดห้องเหี้ยอะไรแล้วไม่รู้ตามผมมา
อ๋อ ผมไม่เห็นพี่เลย เหมือนเกมผีจริงแล้ว
เฮ้ยกูได้ green key แล้วกูได้ green key แล้ว
สวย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  สวยพี่สวย
green key อยู่ชั้นบนไอ้ห้อง green key อยู่ชั้นบนตามมาตามมาคิด
อะไรวะ
คิดอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันผมอยู่ห้องสนุก
เฮ้ยไฟฉายผมจะหมดแล้ว
ผมอยู่ห้องสนุกพี่
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
ผมหาทางออกไม่เจอ
ว่าหาทางลงไม่เจอเหมือนกัน
ผมมืดจัดเลย ทางเดินไปเนี่ย
นี่ขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้นี่กูอยู่ข้างหลังมึงหันมาหันมา
นะ
หันมา
ไปนะผมดูของก่อน
โวยวายแท้
ไป
หันมา
พี่ไปบนนึงนะพี่แวะข้างน้ำก่อนเยี่ยวก่อน
ในนั้นก็มีของนะเว้ย
ใครได้ mechanic part อะคิดเหรอ
ผมเอง
ขาดอีกสองอัน
เฮ้ยพี่หลังผมหลังผมพี่หลังผมมาแทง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 
ไอ้ขาดอีกสามอัน ฆ่าอยู่ฆ่ามันอยู่ฆ่ามันกูจะตาย
แตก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 เอาไม่แตกดีกว่าเอาแตกแล้ว โอ้ย ใหญ่จริง
เหี้ย นี่คิดตามผมมาคิดตามผมมาคิดตามผมมา
เก็บก่อน เนี่ย
อุ้ยตัวอะไรวะ
เหมือนหนูอ่ะปะหนูไก่พันธุ์เปล่า
ไหนวะผมหาแป๊บนึง มันคือห้อง green key อะไปทางไหนวะ ตามผมมาอยู่ปะ
ผมต้องไปหาคุณอโนอ่ะพี่ผมต้องมันมืดจัดผมกลัว
<laughs>
คิด
ไหนคน
เฮ้ย
คิด
อยู่ไหน
ดีมัน เดี๋ยว
ไปตาย
เฮ้ย50 ตัวแล้วอ่ะพี่โหดว่ะเราโหดเกินพี่
เฮ้ยคิดตรงนี้มีกล่อง
ไหนอะ ผมต้องไปหาพี่ เอาทางไหนวะเอา มันต้องว่าไปหาพี่ เอาไง
อยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างครับ
ชั้นบนครับ
เราต้องหา car jack ว่ะมันมีกล่องอยู่ข้างในอ่ะเราต้องหา car jack
เออใช่ พี่เรามาหาชั้นสองก่อนพี่ชั้นสองไปชั้นสอง
ข้างใน car jack มีโน้ตด้วยกูหาห้องเข้า green key อยู่เนี่ยมันอยู่ไหนวะ
ผมว่า คือเราน่าจะเดินข้ามมาพี่ เฮ้ยใครเนี่ยคุณโรมานี่เฮ้ยพี่ช่วยผมหน่อย
ผมอยู่โต๊ะสนุก
ไปเจอห้อง green key แล้ว
พี่ช่วยผมหน่อย
อยู่ไหน
ตั้งใจ
ปีนบันไดขึ้นมาแต่ตามบันไดขึ้นมา เอ้าคุณอยู่ไหนอะ
คุณโนมานี่
ไอ้เหี้ยไปหมด
คุณโนอยู่ไหนวะ
กำลังหาทางเข้า
เรามารวมกันใหม่ดี
ใช่พี่ผมลองไปหา
กลับมาเอาข้าวมาเอาอะไรให้พร้อมแล้วก็รวมกันไปใหม่
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมเดินลงไป ผมกลับเรือก่อนเจอกัน
เฮ้ย เฮ้ยพี่ผมเจอตู้เซฟ
เจออะไร
เอาตู้เซฟไงไม่รู้ดิเซฟอะไร
มันใส่อะไรไว้ข้างในคุณลองเปิดดูดิ
มาค่ะ
คนหนึ่งผม
คราฟไฟฉายไว้ให้สองอันนะอยู่ตู้ตรง
คุณอโน
น้องอ่ะตู้น้องอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ครับ อยู่เนี่ย
ไหนวะ
อยู่บาร์ที่เดิมเลยครับ
หายแล้ว หายแล้วเฮ้ยเจอไฟไงคุณขอ
ดูน้อง
ทิ้งนี่ก่อน
นี่
เอาขวดน้ำอ่ะอะไรพวกเนี้ยใส่น้ำไปด้วย
โอเคพี่คุณตามมาคุณตามมา โอ้อันนี้มาแล้วเฮ้ยเป็นไงเหมือนมีอะไร มีกดปะ
นี่คุณผมเอาอันนี้มา
นี่คุณมานี่
เนื้อตัวเหี้ยอะไรไม่รู้โยนให้แหละ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อ่า
อ่าผมต้องเอาอาหาร
นี่ไงคนนี่ไง
อันนี้มีโบ๊ทด้วยอ่ะ อันนี้เมนูอะไรไม่รู้อันนี้แก๊ส นี่ก็เมนูอะไรไม่รู้เหมือนกัน
เดินหาของดูคนเผื่อมีของอะไรให้เบาะแส
ผมเจอห้องหนึ่งอะข้างบน
เป็นนะ ผมพาคุณไปดูตู้เซฟก่อนเนี่ยตู้เซฟ นี่ในตู้เซฟ
แล้วตู้เซฟคือยังไงอ่ะเปิดได้หรือไม่ได้
ไม่ได้พี่ต้องอะไรวะเนี่ย
เมนูมีหมดแล้ว
คุณอนุอ่านซิคุณอนุ
Request 1 4 Design Code มันต้องใส่โค้ดครับ
โค้ดอะไรอะต้องหาบอส
ก็ต้องหาโค้ดด้วย
ไปนะผมดูอันนี้ก่อนผมดู
เมื่อกี้ผมมาเปิดห้องกินการ์ดได้แล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปดูว่าข้างในมีอะไร
บันทึกก่อนพี่ว่ามันมีเบาะแสปะ มันมี password ปะ น่ามี คุณอนุไปไหนละ
ห้องนี้ของเต็มเลยอะ
นี่ไงมีคนได้นี่อีกแล้ว
ถ้าคนพลาสติกกันคุณ ถ้าคุณเก็บได้คุณทิ้งไปเลยนะพลาสติกอ่ะ มันมีเยอะละ
อุ้ย หนูหลังกูหนูหลังกูหนูอยู่หลังกูแต่กูไม่แคร์เพราะกูไม่สน
ไปคนไปขึ้นไป
อ่า
ผมว่า
อ่าฮะ
เรายังหา
อ่าฮะ
ทั่วเลยนะพี่ผมว่า
ไม่ทั่วไม่ทั่ว
ใช่ใช่เฮ้ยพี่เฮ้ยหนูอยู่ไหน เฮ้ยเสียงใครฆ่าหนู
อยู่นี่อยู่ที่กูอยู่ข้างบน
เออพี่ฆ่าไปเลยผม หาของ
ประตูที่ล็อกจากทางข้างในอยู่ชั้นสอง
ผมกดมั่วไม่ไงไม่รู้ว่ากดอะไร
เฮ้ยมีสองตัวไอ้เหี้ย
ตายไปซะ
ฮะ
เฮ้ยพี่อุ้ยพี่ผมเจอกล่องอาหาร
เฮ้ยผมเจอโค้ดผมเจอโค้ดละ
สวยสวยยังไง คนอะไรอ่ะ
เอาไปใส่เอาไปใส่ เฮ้ยเราใกล้ได้ครบแล้วเนี่ย
ผมกำลังเอาไปครับ
เฮ้ยพี่เราจะได้ยังไงโค้ดยังไงโค้ด
เฮ้ยกูจะตายไอ้เหี้ย
มันดูโค้ดไงอ่ะ
ไปใส่เลยมันน่าจะให้ใส่ได้เลยนะผมว่า
ใช่เหรอ โอเคงั้นอันนี้คุณ ใส่เลย
แม่งเล่นกูสุนเลยสัส
คุณอย่าเพิ่งใส่ลองด้วย ผมอยากเห็นตอนใส่ คุณอยู่ไหนวะ
มันอยู่ห้องไหนวะ
เห็นได้เห็นได้
ห้องนี้หว่า
เฮ้ยหนูคุณหนู
เอ้ยผมเจออ่าง
เออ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 
ผมเจออ่างจาก
เออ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  สวยสวยเก็บไว้
เฮ้ยแหลกว่ะไอ้เหี้ยไอเวียเหลือ20
คนเปิดละอะไรน่ะ
เปิดละ
อะไรน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอันเนี้ยมันเอาไปแลกพวกประแจได้ไอ electronic wire อะไรเมื่อกี้
สวยสวยสวย
pick up lighter เฮ้ยผมได้
เฮ้ย
lighter แล้ว
เฮ้ยเพชรแซก
ผมได้โน้ต
สวยครับสวย ผมได้กล่องอาหารมาโคตรเยอะเลยอาหารเต็มเลย คุณโน้ตช่วยหน่อยหลัง สวยสวย ว่าเราต้องหายังไม่หมดนะพี่คุณอโน มาหาตัวผมเนี่ย
Door is locked from the outer side มันล็อกจากข้างในใช่ปะ
อืม
ใช่
อันนี้ต้องเป็นอันที่ว่าให้ใช้ระเบิดเปิดแน่เลยวะ มันมีประตูอยู่อันหนึ่งอะที่ต้องใช้ระเบิดเปิดนะทุกคน
พี่มันเช้าละ
เชื่อด้วยเชื่อด้วย
ตัดเฮ้ยเสียงมันเยอะมากพี่มัน report เหรอ
ไอ้แค่มัน respawn
respawn report อะไรวะเนี่ย
default ผมลองไปดูชั้นล่างสุดแป๊บนึงเมื่อกี้ที่มันมีของให้เรา request ต้องใช้อะ
เราต้องเริ่มต้นใหม่เหรอพี่ เริ่มจากชั้นล่างใหม่ไหมเอาปะ ไปพร้อมกัน
ผมกำลังลงอยู่ชั้นล่าง ผมอยู่ตรงทางเข้าท้ายเรือ
พี่ลองได้ลองไปหา ห้องนี้เข้าไม่ได้ น่าจะเป็นห้องกัปตันอันเนี้ย
อันนี้ให้ใช้ระเบิด
อ่ะเจออันที่ใช้ระเบิดแล้วใช่ปะ
ใช่
บูมมึงเขียนบูมอะไรสักอย่าง เฮียอยู่คนเหลือเยอะเลย นัดเจอปะ
หึเจออะไร
เจออะไรเพิ่มเติมไหม
ตอนอยู่ชั้นล่างสุด ผมหาโต๊ะคราฟอยู่
นี่ไงพี่ที่ผมตัดไป ที
โอเค่
มันเป็นอะไรวะที่ตัดอ่ะ
เราได้ bullet เฮ้ย ผมลองกด E เลยได้ปะลองได้แหละ
ได้
นี่เราได้ one bomb แล้ว
ไงบู
ได้ bomb แล้วอันนึง
ผมไปจัดการให้
คาใจคาใจก็ได้แล้วเดี๋ยวกูขึ้นไปหา
พี่ย้ำฟังพี่รอมด้วยอยากเห็น
เปิดแล้วเอายัง
หาทางขึ้นไม่เจอ อย่าเพิ่งรอกูด้วย
พี่รอผมด้วยมึงผมกำลัง
ตู้ม
มาชั้นหนึ่งใหม่
นี่ไงนี่ไงห้องคาแจ็คอยู่นี่ทุกคนอยู่ไหน
มีโดนสปอน
พี่อยู่ชั้นไหนอะ
อยู่ชั้นบนของคุณนะออสโล
พี่ พี่ช่วยหน่อย
อาโนลงมาอาโนต้องลงมา เราเอาทีละช็อต
สองตัวสองตัวสองตัว
โอ้ย ไม่ตาย
สวยสวยสวย
อาจจะหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย อะไรคือการที่เราเอาขี้โคลนทาเพวะคุณ นี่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 มานี่มานี่
คนโนมานี่คนโน
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังครับทุกคน
ยัง อ่ะ
พิธีเปิดจะเริ่มกันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว รอพี่ด้าด้วยดิ
มันจะมาปะ
ไม่ขึ้นไปแล้วขี้เกียจ
โอ้พี่ขึ้นมา
ไอ้คนมาดิ
ไม่ไป
โอ้เหลือเสื้อ
จะมาแล้วเหรอ เอาไออาโนกดไปแล้วไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยอ๋อ
เอาผมกดแล้วเมื่อกี้
อุ้ยพังพุดแรงไปเลย
ไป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 กอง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 ไป
ไป เก็บแล้ว โอ้ได้ของเหล็กเตรียมเลยพี่ได้พวกน็อตพวก เหล็กประตูอะไรนะประตูปิดเปิดอะ
มาครับ
แล้วก็มีท่อน แล้วก็เบาะแสเนี่ยคือ
อันนี้ที่อาโนทิ้งไว้คืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันมันออกจากตัวเอง
อ๋อเมนู
ไปจุดระเบิดเลยไหมพี่
ไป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 
หมดแล้วเหรอพี่ตรงนี้
ลาซาโปลาซาโป
สักครู่
จุดระเบิดอยู่ห้องไหนวะข้างบน
ทั้งหมดสุดพี่ทั้งหมดสุดเลย หมดสุดพี่หมดสุด นี่ไงนี่ไง
เอ้ากดต่อ อาโนมาดิ
คุณมายัง
ก็ลองไปครับ
เฮ้ยมันเจอสเต็กเฮ้ยระเบิดวิ
เฮ้ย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 ดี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 
หลบหลบ ไป เฮ้ยกล่องเก็บกล่องปุ๊บ
เฮ้ยข้างบนของเต็มเลย
ปุ๊บปุ๊บ เบาะแส
มีแต่สครับ
ผมเจอวิทยุ
คุณผมได้อะไรมาไม่รู้
ผมเจอจดหมายพี่จดหมาย
คุณผมได้บูปินไอเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ
อ่า
engine ได้ blueprint engine แล้ว
ไปเรือ
ที่เก็บ engine ไปแล้วเมื่อกี้
ใช่
ผมได้ที่มันเป็นเหมือนกงล้อที่เอาไว้หั่นเรือเขาเรียกอะไรวะ
เครื่องพัด
เขาเรียกใบเรือใช่ปะไม่น่าใช่
ไงที่ทางออก
ครบแล้วมั้งเรือลำเนี้ยไม่น่ามีอะไร
เรามาจนภัยจนถึงที่สุด
เอ้ยแต่มันมีอันเนี้ยเว้ย
เราต้องมีรหัสต่อไป
ตอนนี้ยังไม่ได้รหัสเหรอ
ดูดิมียังอ่ะ
ดูไม่เป็นอ่ะทำไง
พี่มีแล้วพี่ 0745
กดที โอเค
ไปเลยปะ
นี่ผมเมื่อกี้ผม
ได้เลย
เอ้ย ข้างบนนี้มันขึ้นไม่ได้
งั้นก็ ลองหาของลองอะไรดูว่ามีอย่างอื่นหรือเปล่า ไม่มีก็ไป
โอเค
เอาเรื่อง
แล้วทีนี้เราก็มีอันนี้ได้แล้วใช่ปะ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะครับผมอยู่ในเกม Raft นะครับผม
มีเครื่องยนต์ได้แล้ว
ใช่
เดี๋ยว
ต้องดูของคราฟก่อนแป๊บนึง
ทุกทีครับผมลืมเปิดคลิปนะครับผม
แล้วผมต้องเอาบูปินไปให้คุณปะ
อัดคลิปไม่
ผมดูก่อน
อัดคลิปแบบรวดเร็วนะครับผมทุกคน
ใช่ต้องเอาบูปินมาเรียน
โอเคครับผมไปดูกันต่อนะครับผม ไป พี่อยู่ไหนกันนะ
กลับเรือแล้ว
ก็ไม่ได้หรอ เฮ้ยผมอยากได้เรือลำเนี้ย
ใช่
เอ
มือของซ่อมไอเบส
โอเอซาเววีอาเฮดี
อ่ะนี่ ขอลิ้นสิ
เราต้องพี่เราต้อง ตรงไปก่อนพี่เอาจากคัน
อ๋อมันใช้ไม้คุณเนี่ย
อะไรใช่ไหม
เนี่ยเครื่องยนต์นะดูดิมาดูดิ
ผมว่าไม้เปลืองแน่นอนทีนี้
ขับเคลื่อนด้วยไอ้นี่ใช่ปะ
บุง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 
ผมว่าไม้เปลืองแน่ทีนี้ มาแล้ว
โอเคมันขับเคลื่อนด้วยพลังไอน้ำอะไรทั้งนั้นอ่ะ ก็คือมันช้าอย่างเงี้ยนะ อ๋อผมรู้แล้วอันนี้คือให้
ผมว่า
เดินหน้าถอยหลัง
มัน อ่า
เราขาดแคลนไม้แน่ทีนี้
คุณผมรู้แล้วมันต้องทำ มันไม่ได้ว่ายัดอยู่ฝั่งเดียวเว้ยมันต้องทำหลายฝั่ง
รอบเรือ
เคยดูมิกกี้เมาส์ไหม มันต้องอยู่สองฝั่ง เกี่ยวที่ไหนกับมิกกี้เมาส์ไอ้ อ่าฮะ ถ้าพื้นเหล็กคือยังไงอ่ะ ผมลองกดจากค้อนดูมันหาพื้นเหล็กไม่เจอ หรือว่าไอ้ Foundation Armor ก็คือพื้นเหล็กแล้ว
อืม
โอเค สุดๆไปเลยโอเค
เฮ้ยเริ่มมีอะไรแล้วเนี่ย
ผมต้องตั้งค่าจริงๆไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เราเริ่มมีอารยธรรม
เฮ้ยพี่ผมอุ้ยผมมีกัปตันจริงๆนะพี่ตอนนี้ เฮ้ยมันเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว <laughs>
คือถ้าฟาส
เลี้ยวขวา
ฟาสนี่คือกากใช่ปะ
ตรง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 
คนในคิดมันเลี้ยวเรือไม่หยุดตอนเนี้ย
เลี้ยวทำไมอ่ะ
มันใช้ไอ้นั่นเลี้ยวเรืออยู่
ไอ้เครื่องเหี้ยได้นะ
อืม
มันเหินไป
นี่เราหันทางเดียวกันปะเนี่ยไอเนี่ย
ทางกันพี่ทางกัน
ไม่รู้อะ
โนทำไร
ครับ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย นี่มันใช่มาเยอะปะ
มันก็เหมือนแบบไอ้นี่อ่ะ
เฮียเอ
เหมือนเราห้
ย
ลอมแร่อะมันต้องเติมอะ
อ่า
ทุกคน
แล้วสรุปว่าไอ้
เดี๋ยวผมมาไปหนึ่ง
สมอเฮียนี่มี
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.